ครับ วันนี้มีข้าวเย็นเหลือๆ กับน้ำพริกแมงดาเจ้าดังนะครับ เราจะมาผัดน้ำพริกแมงดาคลุกข้าวกินกันครับ ครับ ตอนแรกตั้งกระทะใส่น้ำมันเล็กน้อยครับ ครับ หลังจากนั้นใส่ไข่ลงไปครับ มีไข่เล็กน้อยนะครับ แล้วก็จะใส่ข้าวลงไปครับ จากนั้นก็จะผัดสักหน่อยแล้วก็ใส่พริกลงไปครับ ตามใจชอบครับ ชอบเยอะก็ใส่เยอะครับ แล้วก็ผัดครับ ครับ พอผัดเข้าที่แล้วก็สุดท้ายต้นหอมครับ คลุกอีกหน่อยก็เป็นเสร็จครับ ก็แดก ลองทำนะครับ รับรองอร่อยชัวร์ ข้าวผัดน้ำพริกแมงดาง่ายๆ ตามสไตล์บายสรรหาแต่แดก ลองตามดูครับ รับรองอร่อยชัวร์ครับ